จงระวังนะคะปากเล็กๆเนี่ยแหละค่ะปากเล็กๆนะคะน้อยๆเนี่ย นะสิ่งที่เราพูดนะคะเพราะมันคือหางเสือเลยค่ะ นะคะ ความรักนะคะไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด เด็ดมากนะคะไม่จดจำความผิดนะคะอันนี้มันแบบตรงกันข้ามกับชีวิตคู่หลายๆท่านเลยนะคะ <laughs> พี่น้อง ว้าวรูปริมทะเลนะคะเหมือนใครบางคน นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องความรักนะคะ เลือกที่จะเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอวันนี้ไม่ได้มาเจาะจงเรื่องสามีภรรยานะคะ แต่ว่าก็ถ้าพระวิญญาณวกมาทางนี้ก็รับไว้ก็ได้นะคะเพราะบางที <laughs> คนที่มีปัญหากับเราที่สุดก็คือคนที่เรารักที่สุดแล้วเลือกจะอยู่กับเขานะคะ <laughs> นะคะแต่พี่น้องสังเกตดูให้ดีนะคะและเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใคร นะเพราะมีเรื่อง <laughs> จงยกโทษให้คนนั้นเพื่อว่าพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วยมาระโกสิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าวันนี้เพลงที่นำตอนเช้านะคะที่คุณจินนำอธิษฐานนะคะ นะคะที่ที่ทีมนมัสการเขาร้องเนี่ยใช่เลยนะคะ พระเจ้าให้อภัยใช่ไหมคะพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ให้อภัยเหมือนที่ลูกให้อภัยผู้อื่น พี่น้องถ้าหากการไม่ให้อภัยมันขัดขวางพระพรพี่น้องตัดสินใจซะ ปล่อยเขาไป <laughs> คุณต้องปล่อยคนเหล่านั้นไปนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงทำไม่ได้เดินไปรอบๆการต่อสู้และการต่อสู้กับทุกคนตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นแล้วคาดหวังว่าจะดำเนินชีวิตในพระพรมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะคุณต้องตัดการให้ไม่ให้อภัยออกไปจากชีวิตของคุณซะ ปล่อยเข้าไป <laughs> วางใจพระเจ้า นะคะพระเจ้าบอกว่าการแก้แค้นเป็นของพระองค์พระเจ้าไม่ได้หมายความว่าลืมๆมันไปซะให้มันจบๆแต่พระเจ้าบอกไงการแก้แค้นเป็นของเราไม่ใช่ว่าแค้นนี้ไม่ถูกชำระนะ <laughs> แต่เราอะ สิ่งที่เราทำได้คือรักเขา แต่สิ่งที่เขาทำไม่ถูกอะมันก็ต้องยุติธรรมสิเนาะ พระเจ้าก็จะทำในส่วนของพระองค์พี่น้องยกให้กับพระเจ้านะคะ ประกาศชีวิตไม่ใช่ความตายอีกตัวอย่างหนึ่งของการพูดในสิ่งที่โหดร้ายนะคะวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคำพูดในชีวิตแต่งงานของคุณนะคะคุณไม่สามารถคาดหวังว่าจะมีการแต่งงานที่ดีเมื่อคุณมักจะตะโกนว่า ชัดอัพหุบปากได้แล้วนะใส่ภรรยาของคุณหรือภรรยาก็ตามนะคะฉันเกลียดคุณ มันอาจจะเป็นคำอีกแบบหนึ่งก็ได้อึงอูอาจจะมานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะให้อภัยนะคะคง ตอนทะเลาะกันก็ไม่น่าจะแบบคุณฉันที่รักอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะอึงอูอึงอูเลยค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะที่จะให้อภัยนะคะ ข้าพเจ้าก็พูดไปข้าพเจ้าเองก็เคยพูดนะคะสมัยก่อนนะมาหมดนะคะ คำที่แบบไม่เคยคิดว่าจะออกจากปากข้าพเจ้าเจ้าก็ก็ตกใจมากนะคะโอ้เจ้าหญิง เจ้าหญิงกลายเป็นไทเฮาไปแล้วนะคะแล้วก็ ขึ้นเสียงด้วยนะคะโอ้ข้าพเจ้าไม่น่ารักเลยนะคะสมัยก่อนตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะฉันเกลียดคุณนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่ให้อภัยอย่ายึดยึดยึดถือมันไว้และการไม่ให้อภัยในใจของคุณนะคะทำให้คู่ของคุณเสียใจค่ะหากต้องการให้พระเจ้าได้ยินและให้เกียรติคำอธิษฐานของคุณ พี่น้องตัดสินใจเพราะว่าพระคัมภีร์มีตอนหนึ่งบอกว่า เพื่อให้คำอธิษฐานของท่านไม่ถูกขัดขวาง รักกันซะรักกันซะ ด่วนๆเลย <laughs> กลับมาคืนดีกันซะนะคะ เมื่อท่านยืนอธิษฐานเนี่ยค่ะเมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดจงยกโทษให้ผู้นั้นเสียเพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะโปรดยกการละเมิดของท่านยกโทษ เอาโทษนั้นไปที่ไหน ยื่นให้พระเจ้าพระเจ้าค่ะ หนูไม่ตีเองค่ะไม่เลียวหนูยื่นให้พระองค์ค่ะ <laughs> นะคะพี่น้อง <laughs> เตรียมเลยใช่ไหมก็จบที่เรามันก็เราก็ไม่มีพระพรเราก็ได้แต่ความสะใจแต่เรายื่นให้กับพระเจ้าแล้วขอความรักเข้ามาแทนที่พี่น้อง เห็นผลต่างกันมากนะคะ ย้อนกลับมาเมื่อกี้ว่าที่บอกว่าพระเยซูจึงตรัสตอบพวกสาวกว่าจงมีความเชื่อในพระเจ้าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้จงลอยไปลงทะเลและใจไม่สงสัยและเชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าจะได้รับพี่น้องและท่านจะรับสิ่งนั้น ขอ พี่น้อง ขอพระเจ้าอย่าขอจากมนุษย์ นะคะอย่าให้ความวางใจของท่านอยู่ในมนุษย์นะคะครั้งหนึ่งนะคะเราเคยตัดสินใจถวายไปที่หนึ่งนะคะ เราหว่านไปนะคะ พระเจ้าก็บอกเรานะคะว่า ตัดสินใจเลยลูกตัดสินใจพวกเราพระวิญญาณทำงานร่วมกันทั้งหมดนะคะเราปัดเศษขึ้นไปข้างบนนะคะพี่น้องเชื่อไหมคะในที่สุดนะคะพระเจ้าประทานให้กับเรานะคะยอดนะคะ ตอนนั้นเราเราถวายไปประมาณ หกหมื่น บาทนะคะทุกวันนี้เราถวายไปไปตามที่พระวิญญาณทรงนำเรานะคะอย่างเช่นที่อมก๋อยเราก็ถวายไปนะคะเขาบอกว่าอยากจะมาเป็นพรกับพี่น้องที่เชียงใหม่ อยากจะเป็นพรต่อคนข้างล่างเราก็ร่วมด้วยนะคะเราไม่สามารถไปเชียงใหม่ได้แต่เราก็ส่งเงินไปถวายร่วมด้วยกับพันธกิจนั้นนะคะอย่างเช่นมีพี่น้องของเราที่เป็นคนพม่าคนพลัดถิ่นคนอะไรแถวแม่น้ำสารวินที่มันเกิดปัญหาต่างๆในสงครามพี่น้องเราไม่สามารถเอาตัวเราเองไปได้แต่เราก็ถวายผ่านไปทางองค์กรแสงสว่างเพื่อพระคริสต์เพราะเขาก็เอาเงินส่วนนั้นนะคะไปจัดสรรซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆให้คนที่แบบ ไม่มีที่นอนไม่มีบ้านไม่มีอาหารทานพี่น้องเราหว่านออกไปนะคะพระเจ้าสั่งอะไรเราทำตามนั้นพี่น้องแล้ววันนั้นนะคะมีอยู่พันธกิจหนึ่งเราก็หว่านไปอีกเราบอกว่าปัดเศษขึ้นไปฝ่ายการเงินเราคุยกันหมดแล้วคณะกรรมการเราตกลงรวมกันว่าโอเคปัดขึ้นไปเลยหกหมื่นพี่น้องเชื่อไหมคะหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันต่อมาค่ะจู่ๆก็มีคนหนึ่งไม่ใช่สมาชิกที่โบสถ์ด้วยนะคะเขาขายที่ดินได้ซึ่งตรงเนี้ยขายได้ตั้งแต่ตอนนานมาแล้วปีที่แล้วเลยค่ะเคยเอาโฉนดมาให้แล้วก็ให้อธิษฐานเผื่อให้เขาขายได้พี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาขายได้เขาถวายมาวันเดียวเลยหกแสนบาท พี่น้องไม่ใช่สมาชิก ของโบสถ์ด้วยนะ คือเหมือนเป็นคำสัญญาที่เคยคุยกันไว้อะค่ะเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องพูดกับมนุษย์เลยเราทำสิ่งของเราเนี่ยเราทำเพื่อพระเจ้าไปเนี่ยเราไม่ต้องพูดแบบเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนแบบบอกผ่านแบบเหมือนอยากได้นู่นได้นี่ค่ะพี่น้องไม่เลยเราไม่ใช่ขอทานเราขอเพียงผู้เดียวคือพระเจ้าของเราพระเจ้าของเราเท่านั้นที่ได้รับเกียรติพี่น้องทุกคนอึ้งตามๆกันเลยค่ะว้าว พระเจ้าพระเจ้าทบคืนกลับมาให้เราเป็นไม่รู้กี่เท่าฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องเราหว่านออกไปเถอะค่ะถ้าพระเจ้าให้เราหว่านนะพี่น้องยิ่งในเวลาเนี้ยพี่น้องหลายๆคนแบบโอ้ยทำไมอะทำไมอะพี่น้องข้าพเจ้าอยากจะบอกเลยว่า ไม่ใช่เคล็ดลับเลยพี่น้องทุกคนที่มีการอวยพรพี่น้องเป็นนักหว่านตัวยงเลย คุณหนวคุณจินนี่นะไปพันธกิจด้วยกันนะโอ้โหพี่น้องแย่งสุดๆเลย คุณโอบอกว่าคุณหนวคุณจินนะแย่งตลอดเวลาเลยอาจารย์จนโอจะต้องหาวิธีการในการที่ไปจ่ายตังค์ให้ได้พี่น้องคือเขารู้ไงว่านั่นคือพระพรพี่น้องให้มันเป็นบรรยากาศแบบนี้ดีไหมคะเรา แย่งกันทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้าเราแย่งกันแบบนะคะ ทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้านะคะเราหว่านออกไป นะคะอย่าไปตืดไปเหนียวไปเป็นมนุษย์อยู่ลึกนะคะล้วงไม่เคยถึงสักทีนะคะคนอื่นก็จ่ายกันตลอดพี่น้องพระพรก็เลยมาไม่ถึงเราอะนะ อันนี้มีอยู่อันนึงค่ะ เอ่อเวลาที่พระเจ้าพูดกับเราพี่น้องบางครั้งนะคะพระเจ้าพูดกับเราผ่านพระวจนะแต่บางครั้งพระเจ้าพูดกับเราผ่านนิมิตนะคะ นันนี้ฮาบากุกนะคะได้อธิบายไว้บอกว่าข้าพเจ้าจะยืนเฝ้าดูอยู่ข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอยและมองออกไปเพื่อจะฟังว่าพระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะทูลตอบพระองค์ว่าอย่างไรเมื่อข้าพเจ้าถูกตำหนิและพระเยโฮวาตรัสตอบข้าพเจ้าว่าจงเขียนนิมิตนั้นลงไปจงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้กระจ่างเพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่องเพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาที่กำหนดไว้แต่ในที่สุดมันก็จะกล่าวออกมามันไม่มูสาถ้ามันดูช้าก็จงคอยสักหน่อยมันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่คงไม่ล่าช้านักดูเถิดผู้ที่มีจิตใจพยองขึ้นก็ไม่เที่ยงธรรมแต่ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ นี่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าคุยกับ ลูกชายนะคะบอกว่าวันนั้นเขาบอกว่ามามิ จริงเหรอเนี่ย พระเจ้าพระเจ้าบอกให้ป๊าป๊ามามีเอาไปเปิดโบสถ์บอกว่าใช่ลูกแล้วเราก็ไปกันแค่ครอบครัวเรานะ พระเจ้าเรียกแบบนี้เหมือนอับราฮัมเลยลูก นะคะแล้วก็ ลูกก็เหมือนตกใจอ่ะบอกมามีแล้ว แล้ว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 เพื่อนน่ะแล้วโฟจะมีเพื่อนไหมนะคะเพราะอย่างเงี้ยบอกว่า โฟก็มีเพื่อนที่เดิมก็ยังเป็นเพื่อนของเราอยู่ทุกๆที่ที่เราไปเห็นไหมลูกก็ยัง ไปเจอเขาตามงานฟื้นฟูแล้วก็โอบกอดกันได้ลูกชายของข้าพเจ้ายังรักเพื่อนๆทุกคนรักอาจารย์ทุกคนนะคะทุกวันนี้ก็ยังถามถึงในคริสตจักรต่างๆที่ข้าพเจ้าเคยไปอยู่นะคะลูกชายของเรานะคะก็เหมือนกับเหมือนกับเด็กอะค่ะตอนนั้นข้าพเจ้าบอกว่างั้นเอางี้ดีไหมวะเราอยากจะเห็นอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเรา เราเขียนมันออกมาดีไหมลูกขอพระเจ้าทรงนำแล้วก็เขียนมันออกมานะคะแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นด้วยกันนะเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยบรรยากาศในครอบครัวตอนนั้นเจฟฟี่ก็ยังอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะยังเด็กมากๆเลย นะคะอันนั้นวันนี้เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยลูกชายสองคนวิ่งขึ้นไปตามเขาไปทั้งหมดว่ามามี่มามี่ มามี่ต้องลงไปขับผี เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมามี่เตรียมคำเทศอยู่ผีจริงๆน้องน้องเจฟฟี่บอกผีจริงๆนะ มามี่ต้องช่วยบ้างมามี่ต้องช่วยป๊าป๊าบ้างบอกป๊าป๊ามีทีมงานมีอะไรก็ช่วยกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ พีคจริงๆนะอะไรเงี้ย <laughs> พระเจ้าก็เลยบอกนะก็เลยแวะมานิดนึงนะคะก็แต่อย่างน้อยลูกก็รู้ว่าเนี่ยบางทีเราคุยกันในครอบครัวที่มันแบบไม่ได้มาจากเวทีของพระเจ้านะลูกๆก็จะบอกว่าป๊าป๊ามัมมี่นี่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะนี่น่าจะมาจากสิ่งอื่นเนี่ยพี่น้องมันมันหล่อหลอมมันซึมซับกันลงไปนะคะพี่น้องฉะนั้นวันนี้เนี่ย รักษาชีวิตนะคะทุกวันนี้เรา เรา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 มีเวอร์ชั่นที่เราต้องรักษาชีวิตจริงๆค่ะพี่น้องเราทำบาปไม่ได้เลยนะคะพระเจ้าก็ส่งโจทย์มาให้เราบ้างเป็นพอเป็นกระแสนะคะอันนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องเขียนมันออกมาค่ะพี่น้องมีสมุดบันทึกไหมคะที่บ้านเขียนมันออกมานะคะเฉพาะเจาะจงอาจารย์ยองกิโชบอกว่าอธิษฐานมาตั้งนานอธิษฐานมาครึ่งปีนะคะขอเนี่ยไม่เคยได้เลยพระเจ้าบอกว่า เจ้าขอว่าอะไรก็แล้วแต่พระเจ้า <laughs> พระเจ้าเลยว่า ความผิดก็อยู่ที่เจ้าไง ท่านอาจจะเป็นท่านนะที่บอกว่าแล้วแต่พระเจ้าอ่ะคู่ครองแล้วแต่พระเจ้านะการตั้งครรภ์แล้วแต่พระเจ้าพี่น้องพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจที่ปากของท่านรอให้ท่านใช้ถ้อยคำนะคะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนท่านท่านก็พูดออกมาสิคะเขียนออกมานะคะ บางครั้งบางคนพูดผ่านการเขียนเขาถึงเรียกว่าเกรียนเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย พี่น้องจะเป็นเกรียนคีย์บอร์ดแบบไหนพี่น้องพิมพ์แล้วแบบกะให้น็อกให้ร่วงเลยใช่ไหม นะคะบางครั้งเนี่ยพิมพ์มาแล้วอืมนะคะเพื่อ <laughs> พี่น้องหัวใจเราต้องอย่างนี้ทำว่า เยี่ยมค่ะสุดยอดค่ะพี่น้องเราจะไม่ไปทำอย่างนั้นกับใครนะคะเราจะไม่ไปบล็อกใครไปทำร้ายหัวใจใครพี่น้องเราต้องตอบทุกคำกับพระเจ้าในวันสุดท้ายต่อหน้าบัลลังก์พิพากษานะคะพี่น้อง เขาคุยกับเราเนี่ยเขามีกำลังใจไหมนะคะหรือเขาแบบ <laughs> พี่น้องคำพูดไม่มีอ่ะพิมพ์ไปก็เหมือนกันอ่ะ เขียนอะไรไปนี่อย่าเขียนดีกว่านะคะ shut up ไวในการฟังช้าในการพูดบางอย่างต้องซิปปากเลยอ่านอันนี้มาอันนี้ต้องต้องต้องอืมสักหน่อยนะ เรารับรู้ต้องให้คนอื่นรับรู้ร่วมกับเราด้วยพี่น้องหยุด นะ shut up อย่าให้การกระทำนั้นทำให้ท่านพระพรของท่านล่าช้านะหยุดซะนะคะอย่าทำนะคะ จงเริ่มที่พูดถึงอ่านี้ข้าพเจ้าวนกลับมานะคะก็คือว่าพูดถึงสิ่งนั้นนะคะขับไล่มันออกไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะผู้คนอาจจะคิดว่าบ้าไหมนี่น้องก็ไม่เป็นไรนะคะใครจะคิดว่าเราตื่นมาละบ้านนี้เอาอีกละเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด <laughs> พูดอีกแล้วพูดอีกแล้วคุณเอโนกคุณเอโนกเอโนกใช่ไหมคะ นะคะ ถ้า เอโนกเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเอโนกและระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์ซึ่งพระข้าพเจ้าบัญชาเอโนกในวันนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งเอโนกไว้นะคะ <laughs> ท่านท่านเป็นเอโนกนะคะพระเจ้าของเอโนกนะคะจะทรงตั้งเอโนกไว้นะคะให้อยู่สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายทั่วโลกพระพรเหล่านี้จะตามมาทันเอโนกนะคะถ้าท่านทั้งหลายนะฟังพระสุรเสียงแล้วก็พูดไปนะคะ ภรรยาก็เหมือนกันนะคะมีชื่อใหม่ยังคะ <laughs> เอโนกับอะไรดีคะนะคะ นี่เห็นไหมคะน้องโฟกก็เขียนมา แบ่งเป็น part part เลยนะคะพี่น้องถ้าเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเห็นโอ้โหนะคะมีห้องคริสตจักรเด็ก worship room นะต้องมีอะไรมั่งเนี่ยเปียโนนะคะ เอ่อนั่นน่ะกีตาร์ drum เนี่ยกลองก็ต้องมานะโอ้โหกลองนี่มาตอนท้ายๆเลยนะคะพี่น้อง <laughs> กลองนี่มาตอนประมาณปีปีที่สองเนาะใช่ไหมจู่ๆก็แบบกลองมีคนนึงไม่รู้จักกลองเลยพระเจ้าบอกกลองเขาก็มาซื้อกลองให้เรานะคะ <laughs> พี่น้องอย่างธรรมาสเนี่ยโอ้ชอบมากเลยธรรมาสไอ้ใสๆเนี่ยเขาไปสั่งกันที่ไหนเนาะว้าววันนั้นส่งมาเป็นกล่องเลยนะคะพี่น้องจากนครสวรรค์ ว้าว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 แต่ว่าความสูงนี่ก็ นะก็อาจารย์คมเอกเทศเป็นหลักนะ ข้า <laughs> พเจ้าก็ขอบพระคุณสำหรับลังไม้ของเฮียโตนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> พี่น้องนี่ครูเด็กที่ผ่านประสบการณ์นี่ดูสิดูสิไหนดูสิเป็นแม่ของ <laughs> นี่มีแม่บางคนก็เป็นครูมืออาชีพเลยนะคะอ๋อมีสาวๆด้วยมีกลุ่มวัยทีนด้วยนะคะนี่ครูคิดจากเด็กนะคะไปกินข้าวก็ต้องใส่หน้ากากกันอันนี้นานแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งล่าสุดนะคะอันนี้ถ่ายถ่ายไว้นี่เห็นไหมตั้งนานแล้วนะคะ เห็นไหมเขาขออะไรบ้างขอคนที่มาดูแลกลุ่ม นี่โอ้โหสวยเหมือน ลิซ่าอะไรนะคะลิซ่าที่อยู่เกาหลีอ่ะอืม นั่นนะคะ อันนี้อันนี้คุณแม่เขาก็สุดนะคะคุณแม่เขาเนี่ย บอกว่าลูกสาวดิฉันจะต้องสวยดั่งดารานี่เขาวางมือแล้วเขาเขียนเลยนะคะเขาก็สวยจริงๆนะ คุณน้องพีทเนี่ยนะคะ ลิซ่า ลิซ่าพีทนะคะมาสอน น้องๆเด็กๆนะคะตั้งใจฟังกันมากเลยอันนี้มีอายุ นี่มาร่วมเรียนด้วยนะคะ เสื้อน้ำเงินเนี่ย อันนี้เลยไปนะคะ นี่แล้วก็นี่เห็นไหมคะพี่น้อง <laughs> ห้องสตูดิโอใช่ไหมคะห้องนมัสการพี่น้อง พี่น้องขาจำได้ไหมคะ <laughs> อะไรเอ่ยนะคะพี่น้อง อะไรเลยนะคะพี่น้องโล่งๆนะคะต้นไม้อะไรก็ไม่มีซากกระอย่างเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเป็นห้องเปล่าๆเนี่ยค่ะ โอ้โอนะคะพี่น้อง นี่คืออะไรคะห้องธรรมดานะคะพี่น้องนะคะมีสิ่งมีชีวิตที่น่ารักอยู่ในนั้นนะคะ <laughs> นี่สองคนนะคะงงๆอยู่นะคะวันนั้นโอ้พระเจ้าเอาไงดี นะคะตามนั้น <laughs> คำพูดของทั้งสองท่านนี้นะคะ อ่ะตามนั้นครับอาจารย์ ครับอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> นะคะพี่น้องวันนี้นะคะ ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย nothing เลยแล้วมันก็มี ตามที่เราพูดไว้ กับพระเจ้านะคะจงระวังนะคะปากเล็กๆเนี่ยแหละค่ะปากเล็กๆนะคะน้อยๆเนี่ย นะสิ่งที่เราพูดนะคะเพราะมันคือหางเสือเลยค่ะชีวิตกำหนดทิศทางเลยพระคัมภีร์ในยากอบบอกเลยค่ะว่าถ้าใครคุมม้าได้นะเนี่ยม้าม้ามันดื้อนะม้ามันจะแบบเงี้ยพี่น้องถ้าเราคุมปากไม่ได้ก็เหมือนเราคุมไอ้เนี่ยแหละเวลาเราขึ้นม้านะมันไปมันจะมันจะไปตามใจเรานะคะพี่น้องเคยเห็นม้าดีดออกมาไหมนั่นแหละค่ะชีวิตของเราบางครั้งเราพูดไม่ทัน คิดนะคะถ้าสมมุติว่ามันมันไม่ไหวจริงๆพี่น้องรูดซิปปากซะนะคะ เงียบไม่พูดอะไร อาจารย์บุ๊กเป็นคนหนึ่งนะคะที่ที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไว้วางใจมากคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ พูดน้อยมากนะคะพูดน้อยมากๆแต่พูดอะไรทีก็ สร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมาเสมอนะคะข้าพเจ้าก็หนุนน้ำใจมากวันนี้ก่อนข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าเข้าไปหาน้องเจอรี่นะคะให้รอยยิ้มมาเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เขาพูดด้วยภาษาพระวิญญาณค่ะข้าพเจ้าไม่รู้เขาพูดอะไรบ้าง เพราะว่าเขาเป็นภรรยาที่พูดภาษาพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลาตั้งครรภ์เขาก็ชนะมัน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  แล้วเป็นเด็กที่ข้าพเจ้ารู้เลยว่า อาจารย์หมอบอกว่าเด็กที่อยู่ในไฟ ของพระเจ้าเนี่ยเลี้ยงง่ายจริงๆข้าพเจ้ารู้เลยว่า จริง เขาโตเกินวัยมากเลยข้าพเจ้าตกใจคิดว่าเรารีบทำคอกเถอะเพราะไม่แน่เขาอาจจะไม่คลานเลยก็ได้ เขาจะแบบว่าจู่ๆเดินมาหา นะจุอะไรเงี้ย ปะจุอะไรเงี้ยเดินมาหาเลยพี่น้องเพราะว่าพัฒนาการเขาดีมากนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พูดสิ่งที่สร้างสรรค์เสมอนะคะกับเขา มารมันรู้นะคะมันสามารถทำให้คุณพูดขัดกับพระวจนะของพระเจ้าแล้วคุณน่ะกำลังนำตัวเองตกไปเป็นเชลยคุณติดกับคำพูดจากปากของคุณคุณจะต้องพูดคำแห่งความเชื่อเท่านั้นนะคะพี่น้องเลือกเอาค่ะจะเอาความเป็นหรือความตายก็ได้ แล้วตอนท้ายนะคะข้าพเจ้าขอแถมให้เป็นคำพูดสำหรับสามสิบวันเป็นตัวอย่างคร่าวๆข้าพเจ้าขอบพระคุณสำหรับคริสตจักรสายธารพระพรนะคะท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ฝนนะคะได้มีโอกาสแปลบทความจากต่างประเทศมาแล้วก็ให้พี่น้องในคริสตจักรนั้นดีแคลร์แล้วข้าพเจ้าก็ประทับใจมากเพราะว่าท่านเคยให้ของขวัญวันเกิดข้าพเจ้าเป็นหนังสือชื่อเรื่องดีแคลร์นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะ capture ไปข้าพเจ้าขออนุญาต run ไปเลยนะคะจะจบแล้วนะคะ นะคะ นะคะพี่น้องทางบ้านนะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะขออนุญาตทางคริสตจักรสถานพรนะคะแล้วเอามาลงในหน้าเพจของเรานะคะแล้วพี่น้องไปคอปไปไปจากตรงนั้นก็ได้นะคะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องให้เราพูดชีวิตนะคะไม่พูดความตายเอเมนไหมคะ ฮาเลลูยา อธิษฐานกับพระองค์ร่วมกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของเรานั้นเติบโตและสูงขึ้นทางเดียวพระองค์เจ้าข้าพระพรไหลมาเทมาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าชีวิตของเราไปพบเจอกับใครคนคนนั้นเขาได้พบน้ำแห่งชีวิตพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณค่ะ